คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์ พระองค์ได้ทรงทวีพระราชกิจอัศจรรย์ของพระองค์และพระดำริของพระองค์แก่ข้าพงหลาย ไม่มีผู้ใดเทียบเทียมพระองค์ ถ้าข้าพงหลายจะประกาศและบอกกล่าวแล้วก็มีมากมายเหลือที่จะนับข้าพงหลายปิติยินดีที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ พระธรรมของพระองค์อยู่ในจิตใจของผู้ที่เชื่อวางใจในแผนงานความรอดของพระองค์ พระองค์ทรงบรรจุเพลงใหม่ในปากของคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายขอบคุณพระองค์เมื่อข้าพงหลายนอนเจ็บพระเจ้าทรงค้ำจุน เมื่อข้าพงหลายป่วยไข้พระองค์ทรงรักษาความเจ็บไข้ทั้งสิ้นของข้าพงหลายให้หาย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการดูแลและเลี้ยงดูประชากรของพระองค์ ข้าพงหลายขอบคุณพระองค์ที่ทรงสอนพระธรรมของพระองค์ในยามที่ข้าพงหลายต้องเผชิญกับความทุกข์ยากพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าจิตใจเป็นตัวล่อลวงที่เสื่อมทรามอย่างร้ายกาจจริงๆยามใดที่ข้าพงหลายห่างไกลจากการภาวนาพระคำของพระองค์ ยามนั้นจิตใจที่ล่อลวงก็เกิดขึ้นซึ่งเป็นเหตุให้ข้าพงหลายคิดกบฏต่อพระองค์โดยหันใจไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ จนกระทั่งได้ก่อคดีบาปชั่วที่น่าละอายต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์วันแล้ววันเล่า ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงสร้างใจที่สะอาดขึ้นใหม่ ภายในข้าพงหลายขอให้เป็นใจที่เหมือนพระทัยของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าหลายครัวเรือนในเวลานี้ต่างได้รับผลกระทบที่เลวร้ายจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 บางก็ต้องสูญเสียสมาชิกในครอบครัว บางก็ต้องเผชิญความทุกข์ยากตกงานขาดรายได้ที่ต้องดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆโอ้ข้าแต่พระเจ้า หากสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการทดลองใจที่มาจากพระองค์ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยข้าพงหลายให้ผ่านวันเวลาที่ย่ำแย่นี้ไปได้ด้วยวิธีการของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอให้ข้าพงหลายได้เรียนรู้เคล็ดลับที่จะต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆทั้งปัญหาในเรื่องสุขภาพของตนเองปัญหาในครอบครัวทั้งสามีภรรยาตลอดจนลูกและหลานๆข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงเมตตาคุ้มครองจิตใจของพระองค์หลายก็อย่าให้มีคนหนึ่งคนใดที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้ต้องล้มลงในเล่ห์กลของบาปในช่วงของการทนทุกข์ขอพระองค์ทรงฉุดชีวิตของข้าพงหลายไว้ด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน